ทันทีที่เสียงปืนดังขึ้น อิมราน ข่าน อดีตนายกรัฐมนตรีของปากีสถานวัย 70 ปี ที่ยืนอยู่ด้านบนของขบวนรถแห่ พร้อมกับกลุ่มผู้สนับสนุน พากันก้มหลบกระสุน จากนั้นก็เกิดความชุลมุนวุ่นวายขึ้น ผู้ก่อเหตุถูกควบคุมตัวได้แบบทันควัน ในขณะที่ข่านได้รับการคุ้มกันจากฝูงชนให้เข้าไปหลบในรถ ก่อนที่จะถูกนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลในลาฮอร์โดยเขาได้รับบาดเจ็บที่ขา เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต1คนบาดเจ็บอย่างน้อย5คน
ये सर मैंने इसलिए किया है कि ये लोगों को गुमराह कर रहा था इमरान खान,
ในขณะที่ตำรวจเผยแพร่คลิป
और मुझसे ये चीज़ देखी नहीं गई
วิดีโอของผู้ต้องสงสัยที่ยอมรับสารภาพว่า
तो मैंने
ตั้งใจสังหารข่าน
इसको मार दिया।
เพราะเขาชักจูงประชาชนไปในทางที่ผิด ผู้ต้องสงสัยบอกว่าตั้งใจสังหารข่านคนเดียว และเป็นการตัดสินใจแบบปัจจุบันทันด่วน โดยยืนยันว่าเขาลงมือเพียงคนเดียวไม่มีใครอยู่เบื้องหลัง ในขณะที่โฆษกส่วนตัวของข่านกล่าวหารัฐบาลปากีสถานว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรง เนื่องจากต้องการกำจัดข่านให้พ้นทาง เนื่องจากเขาเดินสายต่อต้านรัฐบาลมานานหลายเดือน ทั้งนี้ข่านถูกคณะกรรมการการเลือกตั้งตัดสิทธิการดำรงตำแหน่งทางการเมือง เนื่องจากขาดคุณสมบัติ หลังเผชิญข้อกล่าวหาแสดงบัญชีทรัพย์สินในปี 2020 ถึง 2021 ไม่ตรงตามความเป็นจริง ซึ่งรวมถึงของกำนัลที่ได้รับมา เช่น นาฬิกายี่ห้อดัง และเงินที่ได้จากการขายของกำนัลเหล่านี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลให้กลุ่มผู้สนับสนุนของข่านไม่พอใจ และไปรวมตัวกันหน้าโรงพยาบาลในเมืองลาฮอร์ ซึ่งอดีตผู้นำปากีสถานเข้ารับการรักษาตัว ผู้ชุมนุมบางส่วนปิดถนนและเผายางรถยนต์ รวมทั้งตะโกนข้อความประณามเหตุรุนแรงและประณามรัฐบาล เส้นทางชีวิตของอิมราน ข่านนั้นน่าสนใจ เพราะเขาเริ่มต้นจากการเป็นนักกีฬาคริกเก็ตที่โด่งดังระดับชาติ และก้าวสู่เส้นทางการเมือง จนกระทั่งขึ้นมาถึงจุดสูงสุด ด้วยการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในปี 2018 ในปี 1992 ข่านได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษของชาติ หลังจากทำหน้าที่กัปตันทีมชาติคริกเก็ต และทำให้ทีมคว้าแชมป์โลกได้เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวของประเทศ หลังจากนั้นเขาก็เกษียณตัวเองออกจากวงการกีฬา และหันมาทำงานเพื่อสังคม เช่นการระดมทุนเพื่อสร้างโรงพยาบาลรักษาผู้ป่วยมะเร็ง และเริ่มเข้าสู่เส้นทางการเมืองอย่างเต็มตัวด้วยการก่อตั้งพรรค PTI จนกระทั่งในปี 2018 ข่านชนะการเลือกตั้ง ด้วยนโยบายหาเสียงที่จะเปลี่ยนปากีสถาน จากประเทศที่รวยกระจุกจนกระจาย ให้กลายเป็นประเทศตัวอย่างของระบบมนุษยธรรม ระบบยุติธรรมของโลก เป็นรัฐสวัสดิการอิสลาม แต่หลังจากดำรงตำแหน่งได้ประมาณ 3 ปีจากวาระทั้งหมด 5 ปี ข่านก็เผชิญกับวิบากกรรมทางการเมือง เขาถูกลงมติไม่ไว้วางใจจนทำให้กลายเป็นผู้นำคนแรกที่หลุดจากตำแหน่งด้วยสาเหตุนี้ ข่านไม่ใช่อดีตผู้นำคนแรกที่ถูกลอบสังหาร เบนาซีร์ บุตโต อดีตนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของปากีสถานก็ถูกลอบสังหารเช่นเดียวกัน และไม่ใช่แค่ครั้งเดียว เธอถูกลอบสังหารถึง2ครั้งในปี 2007 โดยระยะเวลาห่างกันเพียงไม่กี่เดือน บุตโตถูกลอบสังหารครั้งแรกในเดือนตุลาคม แต่เธอรอดมาได้ และอีกไม่กี่เดือนถัดมาในวันที่ 27 ธันวาคม ปี 2007 บุตโตถูกลอบสังหารเป็นครั้งที่2ในระหว่างเดินสายหาเสียงย่านชานกรุงอิสลามาบัด โดยผู้ก่อเหตุใช้ปืนกราดยิงก่อนจะจุดชนวนระเบิดฆ่าตัวตาย เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต 16 คน ในขณะที่บุตโตเสียชีวิตที่โรงพยาบาล และเมื่อย้อนกลับไปในปี 1951 หรือเมื่อ 71 ปีก่อน ลีอากัต อาลีข่าน อดีตนายกรัฐมนตรีคนแรกของปากีสถาน ก็เสียชีวิตจากการลอบสังหารเช่นกัน โดยถูกยิงเสียชีวิตระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งในเมืองราวัลพินดี อาจเรียกได้ว่าการเมืองของปากีสถานตกอยู่ในวังวนของความรุนแรงมาโดยตลอด ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีส่วนใหญ่อยู่ไม่ครบวาระ ในขณะเดียวกันทหารยังคงมีบทบาทสำคัญในการปกครอง และมีการทำรัฐประหารหลายต่อหลายครั้ง